เริ่มมีกระแสข่าวแล้วไง เกี่ยวกับกรณี
คุณพงษ์
คุณพงษ์ ณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ ปัจจุบันรู้สึกจะอายุ 45 ปีนะ อาจจะเป็นแคนดิเดตไหม นักข่าวก็เลยถามเจ้าตัวก็ตอบสั้นๆแต่เหมือนจะไม่ตอบอะสุดท้ายก็บอกยังไม่ได้คิดครับ ยังไม่ได้คิดก็ถูกตีความทันทีไม่ปฏิเสธนี่
คุณพงษ์ครับ มีชื่อคุณพงษ์เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยคนต่อไปครับคุณพงษ์ สนใจเล่นการเมืองบ้างไหมครับ ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ครับ ครับ
นี่ไง
ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ครับ
ผมก็เลยจะย้อนไปที่คุณภูมิธรรม เราจะไปทีละพาร์ททีละพรรคนะ คุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ ประเด็นเรื่องคุณพินทองทาพี่สาวของคุณแพทองธารน้องสาวของคุณพานทองแท้ จะมาเป็นแคนดิเดตนายก คุณภูมิธรรมตอบชัดเลยท่านทำธุรกิจของท่านดีอยู่แล้ว ส่วนกระแสสังคมเชียร์ คุณณัฐพงศ์อันนี้คำถาม คุณภูมิธรรมแกนนำพรรคเพื่อไทยบอกคุณณัฐพงศ์เนี่ยเป็นคน smart หล่ออยู่แล้ว เดี๋ยวก็ต้องถามเจ้าตัว ซึ่งก็ต้องไปถามเจ้าตัวเองแต่ถ้ากระแสสังคมเชียร์คุณณัฐพงศ์ดังมากๆผมอาจจะไปเจรจากับคุณแม่ซึ่งก็หมายถึงคุณหญิงพจมาน และภรรยาของคุณณัฐพงศ์
ก็คือคุณพินทองทาค่ะคุณเอม
นี่ฮะท่านผู้ชม แล้วก็ตอบต่อเนื่องไปถามว่าเอ๊ะทำไมถึงสำคัญ บางคนในเพื่อไทยตั้งคำถาม ทำไมสื่อมาจับประเด็นนี้ ควรจะไปจับตาประเด็นเรื่องรัฐบาลก่อนไหมไม่ นี่เรามองไปถึงอนาคตแล้ว ใครจะไม่สนใจแคนดิเดตของพรรคการเมืองที่ถูกจับจ้องที่สุดตอนนี้พรรคหนึ่ง พรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้น นักข่าวถามถึงตั้งแต่ประเด็นเรื่องคุณหญิงพจมานที่เข้าไปที่ประชุมพรรคเมื่อวันอังคารน่ะ แล้วไปบอกสั้นๆกับสสว่าสู้ๆคุณภูมิธรรมก็ว่ายังไง
สู้ๆนะคะ บอกคุณหญิงพจมานเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งค่ะผลกระทบ ที่มีต่อครอบครัวท่านค่อนข้างรุนแรง
และการที่คุณแพทองธารมาเป็นนายกคุณหญิงพจมานไม่ได้อยากให้มาเป็น
เพราะว่าท่านก็กลัวการเมืองที่รุนแรงค่ะ
ขณะที่คุณทักษิณเมื่อคุณหญิงพจมานเห็นคุณทักษิณใส่ชุดสีฟ้าขึ้นลูกกรงไป สำหรับมหาเศรษฐีที่เคยเป็นอดีตนายกที่ดีคนหนึ่งของประเทศมีเงินมากมายมหาศาล ไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ และเมื่อไปเจอคุณทักษิณตัดผมสั้นเหมือนนักเรียนในร้อย สมัยที่จีบกันใหม่ๆไหม ก็เลยบอกว่านี่ไง
เหมือนนักเรียนในร้อยเลยคุณหญิงท่านก็ยังแซว
ยังแซวว่าเหมือนนักเรียนในร้อย
พูดถึงความทรงจำเก่า
แต่คุณภูมิธรรมก็บอกว่าความสะเทือนใจเนี่ยมันมี
แต่ท่านน่ะเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งไม่เสียน้ำตาง่ายๆ
คุณหญิงพจมานเป็นคนที่คุณภูมิธรรมระบุว่าไม่ยุ่งการเมือง
แต่เป็นสิ่งที่เป็นมรดกที่ครอบครัวเข้ามามีส่วนผลักดันแล้วก็ได้เห็นมาตลอดเพราะว่าสิ่งที่ทำเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนท่านก็เลยเข้ามาให้กำลังใจยิ้มแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะคะ
นี่ คือเห็นใจในสิ่งที่พ่อกับลูกถูกกระทำอันนี้บรรดาสสเพื่อไทยรู้สึกอย่างนั้น และได้คุณหญิงพจมานมาให้กำลังใจก็มีกำลังใจ ส่วนว่าจะทำให้สสที่ลังเลใจอยากย้ายพรรคอยากจะอยู่กับเพื่อไทยต่อไหมที่คุณหญิงเข้ามาบอกว่าสู้ๆค่ะเนี่ย คุณภูมิธรรมบอกสสส่วนใหญ่นะ ยังอยู่กับพรรค
ที่ผ่านมาอาจจะมีการบริหารจัดการพรรคที่บกพร่องไปบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของพรรคการเมืองบางคนก็อาจจะรู้สึกไม่สบายใจแต่หลังจากที่แกนนำต่างๆกลับมาแล้วก็เห็นถึงชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับตระกูลชินวัตร
ใช้คำนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ชะตากรรมที่เกิดกับตระกูลชินวัตรเหรอ
ก็ทำความเข้าใจกันได้มากขึ้น
ยิ่งเห็นนายทักษิณ
เปรียบเสมือนผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นที่ทุกคนเคารพรักชื่นชมเนี่ยก็เห็นสภาพก็รู้สึก
คุณภูมิธรรมใช้คำว่าความสะเทือนใจที่เกิดขึ้น
สะเทือนใจ เห็นสิ่งที่ท่านต่อสู้เพื่อประชาชนนำพวกเรามาทำสิ่งดีๆได้เยอะ
ผมก็เลยเชื่อว่า
คนที่ออกจากพรรคมีไม่เยอะหรอกส่วนคนที่กังวลใจก็ได้พูดคุยกันก็ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นยืนยันว่า10 ล้านกว่าเสียงของพรรคเพื่อไทยที่เลือกพรรคเพื่อไทยมาในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
เป็น10 ล้านกว่าเสียงที่มั่นคงถูกกระทำถูกรัฐประหารแต่10 ล้านเสียงนี้ไม่เคยแปรปรวนแต่จากสถานการณ์การเมืองที่ไร้เสถียรภาพและวุ่นวายขนาดนี้เชื่อว่า10 ล้านเสียงยังคงมั่นคงมีเสียงที่เคยสนับสนุนเราตอบรับเรามีมากยิ่งขึ้น
ก็จึงยังมีความเชื่อว่าเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้น
พรรคเพื่อไทยจะเป็นที่1ถ้าจะพลาดไปบ้างก็เป็นที่2แต่จะทำออกมาให้ดีที่สุด
อ้าวฟังเลย
เพื่อไทยอาจจะดึงคุณเอมพินทองทาค่ะมาเป็นแคนดิเดตนายกอะไรเงี้ย มีการพูดคุยภายในพรรคนึงไหมคะ
คุณ เอมท่านทำธุรกิจของท่านดีอยู่แล้ว
เราจะมี
สามีท่านก็ผมว่าท่านก็
<laughs> ใช่
smart อยู่แล้วหล่ออยู่แล้ว
กระแสสังคมก็เหมือนเชียร์ไปทางคุณพงษ์ด้วยอะไรเงี้ย
ต้องถามครอบครัวเขาฮะ จริงเปล่า
พรรคเพื่อไทยมีโอกาสจะไปทาบทามหรือพูดคุยยังไงไหมคะ
ถ้ากระแสสังคมเชียร์คุณพงษ์ดังๆมากๆนะออกมา 8-90% เดี๋ยวผมจะไปเจรจา <laughs> ไปขอคุณแม่ขอภรรยา คุณหญิงท่านก็เป็นคนที่ ใจแข็งนะท่านเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ ไม่เสียน้ำตาง่ายๆจริงๆท่านไม่เป็นคนไม่ยุ่งการเมืองเลยนะไม่อยากเข้ามายุ่งแต่ก็เห็นตลอดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ก็ท่านก็มาให้กำลังใจนะก็มาไม่ได้บอกอะไรมายิ้มแล้วก็บอกให้พูดท่านไม่รู้จะพูดก็บอกสู้ๆนะคะก็เป็นสไตล์ท่าน แต่ว่าความรู้สึก ที่สสเห็นเพราะว่า ก็ประทับใจ ในการวางตัวของท่านมาตลอดผมเรียนยืนยันนะครับว่า10 ล้านกว่าเสียงของพรรคเพื่อไทยเป็น10 ล้านกว่าเสียงที่มั่นคงนะครับถูกกระทำถูกรัฐประหารมาตลอด10 ล้านเสียงนี้ไม่เคยแปรปรวนผมไม่เชื่อผมคิดว่าคราวหน้าพรรคเพื่อไทย ไม่เป็นที่หนึ่งกับที่สองนะ ถ้าจะพลาดไปบ้างก็เป็นที่สอง
นี่ค่ะก็ยังมีความมั่นใจอยู่นะคะว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยจะเป็นที่1ไม่ที่1ก็ที่2พลาดไปบ้างอาจจะเป็นที่2แต่ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดนี่คุณภูมิธรรมค่ะ ไหนคุณผู้ชม
ต่อเนื่องไปสิ
ดูประวัติของคุณพงษ์หน่อยไหมคะคุณณัฐพงศ์กับคุณณัฐพงศ์
เขายังไม่ได้ไปขอเลยนะ เอาเลยเหรอ
คุณณัฐพงศ์กับคุณณัฐพงศ์ตอนนี้หลายท่านสปอตไลท์ก็จับไปที่ท่านนี้แล้วล่ะค่ะอาจจะเป็นแคนดิเดตนายกของทางเพื่อไทยหรือเปล่าณัฐพงศ์คุณากรวงศ์
ยังเขายังไม่ได้ไปขอเลย แล้วยังไง
กับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิอ้าวลองดูค่ะณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ชื่อเล่นชื่อพงศ์ส่วนณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิชื่อเล่นชื่อเท้ง
อายุ45คุณพงษ์
เกิดเดือนเดียวกันห่างกันวันเดียวนะคะ คุณพงษ์ณัฐพงษ์เกิด19พฤษภาคม2523คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเกิด18พฤษภาคม2530
เพราะฉะนั้นอายุ38ส่วนคุณพัฒพงษ์พงษ์ ณัฐพงษ์แดงเนี่ย
ค่ะ
45การศึกษาให้เห็นอยู่หน้าจอ
ปริญญาตรีสถาปัตย์จุฬาค่ะปริญญาโทบริหารธุรกิจจากชิคาโกสหรัฐอเมริกา ส่วนคุณเท้งณัฐพงศ์ปริญญาตรีวิศวกรรมสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์จุฬานี่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันจุฬาค่ะ
วิศวกรรมจุฬาใช่ไหมแต่ทางคุณพงษ์เนี่ยเป็นสถาปัตย์
ค่ะ
เด็กถาปัตย์เนี่ย มีต่อไหม
มีประวัติการทำงานค่ะ คุณพงษ์นี่ทำงานมามากมายนะคะ
ธุรกิจการเมนต์เสื้อผ้าส่งออกย่านประตูน้ำภายใต้ชื่อบริษัทแล้วก็เคยทำงานอาริยาเป็นอสังหาริมทรัพย์
ก็เป็นกลุ่มอสังหาเนี่ยค่ะ
Nexus Property Fishman รับปรึกษาด้านการตลาดพัฒนาอสังหาและวางแผนสื่อโฆษณา เข้าหุ้นกับคุณพ่อเปิดบริษัทคูณเดเวล็อปเมนต์ทำธุรกิจพัฒนาอสังหา ปัจจุบัน
เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน
ส่วนณัฐพงษ์ส้ม
เป็นผู้บริหารบริษัท Absolute Management Solutions จำกัดค่ะ แล้วพอปี 62 มาเป็นสสกทมพรรคอนาคตใหม่ ปี 63 บัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล แล้วก็ร่วมก่อตั้ง
ก้าวกริก
ก้าวกรีกคณะทำงานด้านดิจิทัล
ทำ
แล้วก็ปี 67 ก็ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาชน
และ 67 จริงๆถ้าไปดูเนี่ย เนื่องจากเป็นนักธุรกิจก็อาจจะเคยมีการสัมภาษณ์ ไปหยิบเอาจากโซเชียลมาสักหน่อยก็แล้วกัน ประเด็นที่เคยถามเกี่ยวกับตอนนั้น เป็นกรณี ไปฟังดูก็แล้วกันจะได้เห็นบุคลิกนะ
ปีนี้หรือปีหน้า
บอกอะไรกับตัวเองตอนอายุ 25 คะ
วันนี้ 43 ย้อนกลับไปตอน 25 เนี่ย ผมอยากบอกให้ตัวผมเองเนี่ยหา mentor ครับ เพราะว่า mentor เนี่ยจะเป็น shortcut ของการเรียนรู้หลาย ๆ เรื่องนะครับ อยากได้ mentor 3 เรื่อง เรื่องการทำงาน เรื่องการใช้ชีวิต และก็เรื่องการจัดการจิตใจครับ อยากได้ mentor 3 เรื่องนี้ครับ
อยากให้คุณพงษ์แนะนำหนังสือหนึ่งเล่มที่น่าอ่านหรือน่าสนใจในปีหน้าค่ะ
จริง ๆ เป็นหนังสือที่มันออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ผมยังอยู่ในคิวที่อยากอ่านอยู่ก็ตั้งใจว่าจะอ่านภายในปลายปีนี้หรือปีหน้านะครับ หนังสือ Life Span นะครับ เขียนโดยเดวิดซินแคลร์เขาพูดถึงวิทยาศาสตร์การจัดการตัวเองให้ไม่แก่ชรานะครับ ผมคิดว่าถ้าเราอยากจะทำธุรกิจให้เติบโตยั่งยืนทำงานใหญ่ จริงเราต้องเริ่มที่จัดการตัวเองให้อยู่ได้ยั่งยืนก่อน ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก แล้วก็อยู่ในคิวที่จะอ่านครับ
บอกอะไร
อ้าวนี่ไงก็พอจะเห็นบุคลิกนะ ก็ยังไกลมากเอาไม่ไกล มันต้องรีบตัดสินใจนะจะเอาหรือไม่เอา
ค่ะ เลือกตั้งเร็วๆนี้แล้ว
และในสื่อสารมวลชน ถ้าพูดถึงประเด็น ท่านจำเป็นต้องมีชินวัตร ถ้ามี มันจะมีคนหนึ่งก็คือหลานคุณทักษิณ ลูกชายของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์กับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ที่ตอนนั้นมีกระแสข่าวจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีอวไง
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นเป็นนักวิชาการนะ
อา
แต่ตอนนั้นปฏิเสธจำได้ไหม
ๆจำได้ค่ะ
อันนี้พูดกันไปเรื่อยแหละตามใดที่ยังไม่ประกาศออกมาเนี่ย ก็จะคาดการณ์กันไปต่างๆนานา นี่ อันนี้เป็นภาพซึ่งเราว่ากันต่อ แล้วก็ต่อเนื่องไปเลยท่านผู้ชม ขณะนี้ ไหน มีหลานอีกคนหนึ่งจำได้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวไบร์ทหาชื่ออยู่ค่ะ
ที่เคยมีโผ เป็นรัฐมนตรีแล้วออกมาปฏิเสธไง อันนั้นเป็นนักวิชาการเหมือนกัน นี่น้อง ลูกชายคุณเยาวภากับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ไง
หาชื่อ
อันนี้คิดกันไปเรื่อยแหละ ว่ากันไม่ได้หรอกใครก็สนใจว่าแคนดิเดตของเพื่อไทยเนี่ยมีใครเพราะตอนนี้พูดตรงๆยังไม่เห็นเลย และถ้าอีก4 เดือนยุบสภามันต้องคิดแล้วนะ มันต้องเตรียมแล้ว
อืม
ถูกไหม คาดการต้องมีแน่ๆอาจจะเป็นคุณภูมิธรรมไหม
คุณยศชนันท่านนี้
ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ใช่ไหม
ได้ชื่อแล้วใช่ค่ะ
นี่ไง คุณภูมิธรรมหรือไม่ต้อง คุณภูมิธรรมเผื่อไว้เป็นรักษาการนายกไหม
เพราะทุกวันนี้ท่านก็เป็นรักษาการนายกอยู่
อันนี้เนี่ยสำคัญเพราะจำเป็นต้องส่ง3 คนด้วยนะ เพราะประสบการณ์บทเรียนเนี่ยมันรู้เลย
เชื่อว่า ใช่ค่ะ เชื่อว่าทุกพรรคอะรวมถึงภูมิใจไทยด้วย ตอนนี้ภูมิใจไทยคุณอนุทินคนเดียวเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
ตอนนี้เชื่อว่าทุกพรรคอะ
พี่ก็ยังเชื่อว่าภูมิใจไทยส่งคนเดียว
มีสำรอง เหรอคะ
เพราะเขามั่นใจว่าไม่โดน หรือไม่ประการใดนี่ไง ต่อทีนี้เรากลับมา ขณะที่ทำไปทำมาเนี่ยกลายเป็นว่าพรรคประชาชนโดน ก็อย่างที่ว่านี้นี่แหละ มันเป็นการเมืองแบบ มันเป็นการเมืองแบบอย่างนั้นอ่ะ
ทำมือยังไงนะคะ
ไม่รู้
<laughs>
คือหลักของสามก๊กนี่ก็คือว่าเป็นที่รู้กัน
ค่ะ
ว่าก๊กที่มีพลังที่สุดเนี่ยคือก๊ก โจโฉ
ค่ะ
ซึ่งถ้าฟังจากทฤษฎีของณัฐวุฒิ ใสยเกื้อคือก๊กแดง ใช่ไหม และก๊กส้มนี่ก็คือเล่าปี่ใช่ไหมหรือสลับกันพี่จำไม่ได้ คุณณัฐวุฒิคุณเขียนว่าก๊กส้มคืออะไร
ใบ
เล่าปี่หรือกุนซุนกวน มีน้ำเงินกับส้ม ปกติก็คือว่า ทางที่จะรับมือกับก๊กที่มีพลังที่สุด ก็คือ ส้มกับน้ำเงินเนี่ยต้องจับมือกันหลวม
เล่าปี่เล่าปี่คือส้มค่ะ
ๆเล่าปี่คือส้มคุณธรรม
อันนี้คุณชูวิทย์อันนี้คุณชูวิทย์ ถ้าคุณณัฐวุฒิใช่เล่าปี่ป่ะคะที่คือส้ม
คงจะใช่อ่ะซุนกวนคือน้ำเงิน ถ้าว่ากันนะคือสามก๊กเนี่ยมันจะเป็นลักษณะก็คือว่า ต้อง พยายามที่จะเวลามีปัญหากับใครก็จะไป อยู่กับอีกคนหนึ่ง อีกขั้วหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อคาน เช่นพอโจโฉจะมาบุก ส้มกับน้ำเงินก็จะแพ้กันเหมือนศึกเซ็กแพ็ก เวลากรณีที่ ตอนหลังเนี่ยพลังอำนาจของเล่าปี่สูงขึ้นในยุคที่ผ่านพ้นโจโฉไปเป็นยุคโจผีแล้วก็ไล่มาจนถึงโจยอยอะไรเนี่ย เริ่มลดอำนาจลงรุ่นหลานแล้ว ตอนนั้นเนี่ยก๊กของเล่าปี่ใหญ่ มีพลังเยอะ ฝั่งนี้ก็ต้องพยายามจะไปให้ซุนกวนช่วย
อืม
ให้ก๊กน้ำเงินช่วยเพื่อจะเหมือนกับว่ามันจะคานซึ่งกันและกันเป็นสามขาหรือสามก๊กนี่แหละ
อืม
อันนี้ผมไปทำไมเนี่ยกลับมาว่ากันต่อ ขณะนี้เนี่ย คุณณัฐพงศ์เมื่อวาน ถูกถามแบบคาดคั้นเลย ถามถึงขนาดนี้เป็นนั่งร้านให้กับภูมิใจไทย ขยายอำนาจสร้างความแข็งแกร่ง กลุ่มการเมืองไหลเข้า อย่างหัวบันไดไม่แห้ง นี่ และยังไม่นับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการแก้รัฐธรรมนูญอีกนะ ว่าถ้าภูมิใจไทยเขาไม่เอาด้วยเนี่ย มันเกิดปัญหาขึ้นทันที ในกรณีที่เพียงแค่ เหมือนกับกรณีที่พรรคส้มเคยไปเรียกร้องกับคุณแพทองธารเพื่อไทยว่า ทำไมไม่ไปบอกพรรคภูมิใจไทยให้ไปคุยกับสวเขาสีน้ำเงินเหมือนกัน ตอนนี้ทำไมถึงไม่คาดคั้น กับทางด้านของพรรคภูมิใจไทยบ้างล่ะ พรรคส้มเนี่ย ทั้งที่รู้ คุณณัฐพงศ์ก็บอกแต่เพียงเอารัฐธรรมนูญก่อน บอกแต่ว่า ถ้าเห็นเกมสกัดการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็จะล้มรัฐบาลเหมือนกันใช่ไหม อ่านไหนอ่านดูซิตรงนี้ คุณณัฐพงศ์ว่ายังไง เรื่องรัฐธรรมนูญ
คือ